มีลูกชายอายุ 13 ยังอาบน้ำกับแม่อยู่เลยครับ ปล่อยไปแบบนี้จะดีไหม
โดยทั่วไปก็นะคะ อายุ 13 ก็จะมีอารมณ์ทางเพศนะคะ
ค่ะ
ก็เนื่องจากเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็จะมีเทสโทสเตอโรนออกมานะคะ
อืม
การอาบน้ำกับเพศตรงข้าม อันนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่เป็นความเห็นของชัญวลีนะคะว่า
ค่ะ
รวมถึงตรงข้ามกันอีก ก็คือพ่ออาบน้ำกับลูกผู้หญิงนะคะหรือลูกชายอาบน้ำกับแม่
อา
โดยที่เฉพาะเป็นวัยรุ่นแล้ว อันนี้ก็ ปกติก็อย่างโดยเฉพาะพ่ออาบน้ำกับลูกสาวเนี่ย ทางสังคมเนี่ยนะคะ ก็จะมีความเป็นห่วงมาก แล้วก็รับไม่ได้ เหมือนกับเคยมี คลิปคลิปหนึ่งคือพ่อจูบลูกสาว
ค่ะ
สังคมรับไม่ได้ สังคมบอกว่าอันนี้มันเหมือนความรู้สึกทางเพศนะคะ ไม่เหมือนพ่อกับลูก จูบลูกสาวที่ปากอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็
อา
มันจะเป็นเรื่องของทางเพศ ดังนั้นสรุปว่า เด็กที่อยู่ในวัยรุ่นไม่ควรยั่วยุทางเพศนะคะ การดูรูปโป๊นะคะ
อืม
การอยู่ตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม2ต่อ2นะคะ เปลือยกายอยู่ อันนี้เป็นการยั่วยุทางอารมณ์ทางเพศต้องระมัดระวังนะคะ
รักคืออะไร